สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครบริการแอปพลิเคชันกรุงไทย next เวอร์ชัน10.3.2 เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับของธนาคารกรุงไทยด้วยบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวนะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนใช้แอปพลิเคชันกรุงไทย next เรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถนะครับใช้แอปพลิเคชันกรุงไทย next ไปยืนยันตัวตนกับแอปเป๋าตังที่กำลังฮิตกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องสแกนใบหน้าให้ยุ่งยาก เพราะว่าแอปเป๋าตังได้รับข้อมูลจากบัญชีธนาคารกรุงไทยของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อท่านดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านต้องทำได้อย่างแน่นอนนะครับ ก่อนที่ท่านจะสมัครลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันกรุงไทย next เวอร์ชัน10.3.2 ได้นั้นนะครับ 4 อย่างที่ท่านควรมีนะครับ พร้อมที่จะสมัครลงทะเบียนให้ท่านเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ 1. บัตรประจำตัวประชาชนของท่าน 2. บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของธนาคารกรุงไทย 3. โทรศัพท์สมาร์ทโฟน พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ได้นะครับ ต้องเป็นเบอร์เดียวกันกับรับรหัส OTP และต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ 4. แอปพลิเคชันกรุงไทย next เมื่อท่านมีครบทั้ง 4 อย่างแล้วนะครับ เรามาลงทะเบียนแอปพลิเคชันกรุงไทย next กันได้เลยนะครับ 1. ให้ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกรุงไทย next แล้วเปิดขึ้นมา 2. กดคำว่าเริ่มใช้งาน 3. อ่านแล้วทำตามคำแนะนำแล้วกดยืนยัน 4. ยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข แล้วกดปุ่มยอมรับ 5. กดถ่ายหน้าบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน 6. กรณีถ่ายหน้าบัตรประจำตัวประชาชน ให้ท่านตรวจสอบหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านว่าถูกต้องหรือไม่ เมื่อถูกต้องแล้วให้กดปุ่มยืนยัน 7. ในกรณีกรอกด้วยตัวเอง กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านแล้วกดปุ่มยืนยัน 8. อ่านแล้วทำตามคำแนะนำแล้วกดปุ่มเริ่มสแกนใบหน้า 9. ทำการยืนยันตัวตนด้วยสแกนใบหน้าให้จบนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ให้ท่านหันซ้ายหันขวากระพริบตานะครับ เหมือนท่านส่องกระจกอยู่ที่บ้านนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ 10. กรอกหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทย แล้วกดปุ่มยืนยัน 11 ระบบจะแสดงเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านได้ลงทะเบียนเปิดบัญชีออมทรัพย์กับธนาคารกรุงไทยเอาไว้เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับแล้วกดปุ่มยืนยันแล้วกรอกรหัส OTP ที่ส่งมาทาง SMS นะครับ 12 ตั้งรหัสพิน 6 หลัก และยืนยันรหัสพิน 6 หลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ 13 หากเครื่องของท่านรองรับระบบไบโอเมตริก จดจำใบหน้าหรือสแกนลายนิ้วมือต่างๆให้กดปุ่มเปิดใช้งานได้เลยนะครับ 14 เข้าสู่การสอนการใช้งานอ่านแล้วกดถัดไป 15 เข้าสู่หน้าหลัก ก็เสร็จสิ้นในการสมัครบริการแอปพลิเคชันกรุงไทย next เวอร์ชัน 10.3.2 ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดในปัจจุบันนี้นะครับ ท่านสามารถนะครับนำแอปพลิเคชันกรุงไทย next มายืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังได้โดยที่ท่านไม่ต้องถ่ายรูปเซลฟี่ยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนะครับให้มันยุ่งยากนะครับเพราะ แอปเป๋าตังได้ข้อมูลจากแอปกรุงไทย next ของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเพียงท่านต้องทำความเข้าใจสักเล็กน้อยนะครับ หากท่านใดนะครับไม่เข้าใจนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับก็ช่วยกดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับทุกคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ